ทำไงก่อน เย้ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับด้วย
กินเผ็ดไหม ลองชิมนี้ เผ็ดไหม เผ็ดไหมอ่ะ เผ็ดเหรอ เดี๋ยวไม่ชิมไม่รู้อีกว่าเผ็ดไม่เผ็ด อืม
จงจงจง
แผ่นหนามาก รสชาติอร่อย
ไม่มีเชียร์ ไม่ ตายอีกแล้ว ไม่เชียร์อืมได้